สวัสดีครับ มาชมรีวิวรถเข้าใหม่ของที่ร้านเรานะครับ คันนี้ Triumph Scrambler 1200 XE นะครับ เป็นตัว Keyless นะครับ คันนี้ นี่ครับ เปิดตรงนี้นะครับ คันนี้วิ่งมาแล้ว 8,889 กิโลนะครับ เป็นรถปี 2019 รถสวยนะครับ เป็นจอสีแล้ว คันนี้ รถสวยไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เจ้าของเดียวออกศูนย์นะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service มีครบ รถมือเดียวนะครับ ดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ ของแต่งหลายรายการเลย ตอนนี้ยางเป็น Metzeler นะครับ คันนี้มี crash bar นะครับ มีสปอตไลท์นะครับ ของเพียนะครับ มีมาให้แล้ว พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ อยากขี่เที่ยวได้เลยนะครับ มีชิวหน้านะครับ มี balance แฮนด์มีนวมกันกระแทกให้ด้วย นี่ครับนวมกันกระแทก ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ปั๊มเบรกได้เป็น Brembo ด้วยนะครับ รุ่นนี้ ตัวถังนะครับ ถังน้ำมันนี่ wrap สีมานะครับ สีเดิมเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ wrap สีเขียวด้านมา มี rack ข้างนะครับ ใส่กระเป๋ามาให้แล้วนะครับ โช้คหลังนะครับ ได้เป็น Öhlins ด้วย ปั๊มหลังก็เป็น Brembo นะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง รถตอนสตาร์ทกันดูนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือว่า Facebook IG Line KP Pro Superbike นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในซอยบรมราชชนนี 99 ใครสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ